สำนักข่าว BBC รายงานว่าพลเอกวาเลรี ซาลูชี ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพยูเครนเปิดเผยว่ากองทัพของเขามีความคืบหน้าสำคัญ โดยบุกลึกเข้าไปในแนวหน้าการปะทะ 2 จุดบริเวณฝั่งตะวันตกของแม่น้ำดีนิโปร ซึ่งล้อมรอบเมืองเคอร์ซอนเอาไว้เป็นระยะทาง 7 กิโลเมตร และยึดหมู่บ้านได้ 12 แห่ง จากนั้นกองทัพยูเครนยังสามารถยึดเมืองสนีฮูริฟกาซึ่งห่างจากเมืองคอร์ซอนไปทางเหนือราว 50 กิโลเมตรได้ด้วย โดยมีคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นทหารยูเครนกำลังได้รับการต้อนรับจากชาวเมืองที่จัตุรัสขณะเข้าเมืองสนีฮูริฟกา ทั้งนี้เมืองสนีฮูริฟกาตั้งอยู่บนชุมทางสายใหญ่ และเป็นศูนย์กลางของทางรถไฟในแคว้นมิโคลาอีฟ ซึ่งติดกับพรมแดนแคว้นเคอร์ซอน ทั้งทางเหนือและทางตะวันตก โดยในเวลาต่อมากองทัพยูเครนเผยแพร่ข้อความเสียงระบุว่าพื้นที่ของแคว้นมิโคลาอีฟที่ถูกรัสเซียยึดครองตอนนี้ปราศจากทหารรัสเซียแล้ว และความเคลื่อนไหวล่าสุดเกิดขึ้นเพียงวันเดียว หลังจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียประกาศในวันพุธว่า พวกเขากำลังเตรียมการถอนกำลังออกจากเมืองเคอร์ซอน โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาไม่สามารถส่งเสบียงสนับสนุนให้แก่เมืองแห่งนี้ได้อีก และจะถอยออกจากพื้นที่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำดีนิโปรไปยังฝั่งตะวันออก อย่างไรก็ตามที่ปรึกษาของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนเตือนว่ายังเร็วเกินไปที่จะฉลองการถอนทัพครั้งนี้ และกล่าวหาว่ารัสเซียต้องการทำให้เคอร์ซอนกลายเป็นเมืองแห่งความตาย ด้วยการทิ้งระเบิดเอาไว้ และวางแผนยิงถล่มจากที่ห่างไกล